ข้างล่างหนาวจริง สู้ไหม
สู้ครับ
200 เมตรแล้วครับ200 เมตรแล้วฮะ
ยังไม่ถึงนะลุงอาม ต้องเดินอีกไกล พ่อลุงอามมาแล้ว
แล้วผู้ประสบภัยตอนแรกเป็นนักท่องเที่ยวอ่ะ หลังเป็นผู้ประสบภัยแล้ว ขาเผยแดงแป๊ด อยู่กับที่มันใช้สัดส่วนแค่นั้นอ่ะแต่เนี่ยมันได้หลายสัดส่วนไง
ผาหนามไซฮะ ยังไม่ถึง เดี๋ยวไปกันต่อ
สบาย วารอก่อน
350 แล้วทุกคน ข้างบนคือเป้าหมาย ไปกันต่อ แล้วขึ้นมาเจอแบบนี้หายเหนื่อยเลยครับ โอ้ย เฮ้ย ตรงนู้นบอลลูน ซูมไปดิ เห็นบอลลูนไหมครับ ตรงนู้นคือบอลลูน
กูถึงแล้ว กูถึงแล้ว พยายาม
ตรงนู้นคือบอลลูน
ยอดครับ
ตรงนี้คือผู้พิชิต
350
บนเขา
นี่
ผาหนามไซฮะ วาเป็นไงลูก
สนุกมาก
วาเหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อย
เออแต่พ่อเหนื่อยลูก ผาหนามไซ